ปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร ขันธ์ห้าว่าง ทุกทั้งปวงจะดับ ว่างหมดตามไปด้วย สูตรก่อนๆที่เทศนาธรรมให้รู้หลักวิชาการให้เพ่งธาตุหกมีดิน น้ำ ไฟ ลม วิญญาณธาตุ อากาศธาตุ รวมหกธาตุ เป็นบรมธรรมที่นิยมใช้กับคนทั่วๆไป แต่สำหรับคุณโยมเฒ่าเขาเม้งเฮียงใช้พระคัมภีร์ปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตรดูเหมือนจะเหมาะสมกับคุณโยมเฒ่าที่จะเตรียมตัวจากโลกนี้จะตายได้อย่างสงบง่ายดีกว่า คือให้ใช้วิปัสสนาปัญญาธรรมชาติจักษุเอามาเพ่งคิดพิจารณาดูที่ขันธ์ห้า มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ทั้งห้าอย่างในตัวเรานี้จงเพ่งจิตกำหนดจิตพิจารณาดูไปจนเห็นว่าที่สุดแล้วเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก่อน ไม่มีตัวตนที่ยืนโรงได้ตลอดไป ยังเป็นโลกียธรรม ตรงที่จิตยังมีความคิดปรุงแต่งอยู่ จิตไม่ว่างนั่นเอง เพ่งคิดพิจารณาสูงยิ่งขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง จนจิตหยุดความคิดปรุงแต่ง การเกิดดับ จิตหลุดพ้นไปจากกระแสแห่งความดึงดูดของโลกียรมณ์ได้นั่นจะพบความว่างที่แท้จริง ประตูหลุดพ้นคือสุญญตานิพพาน เป็นโลกุตตรธรรมอยู่ตรงนั้นเองแล สาธุ เรื่องสุญญตานิพพานนั้น พูดนั้นเป็นของง่ายๆ แต่จะปฏิบัติจนได้บรรลุถึงจริงๆนั้นไม่ใช่ของง่ายๆ ถ้าบรรลุธรรมนี้ได้จริง ความทุกข์กายทรมานใจของคุณโยมเฒ่ามาร่วม100 ปี จะเริ่มดับลงไปเองตกนรกในอกจะหายดับวูบวาบทันที เป็นความต้องการของพระอริยเจ้า พระอรหันต์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ ได้สอนถ่ายทอดกันลงมาอย่างนี้ ซึ่งมนุษย์ทุกคนมีกรรมสิทธิ์ในธรรมานาจักรใจนี้เท่ากัน มีพระสูตรเป็นองค์ธรรมรับรองไว้ว่า สรรพสัตว์คือพุทธะ พุทธะก็มีอยู่ในจิตใจของสรรพสัตว์แล สาธุ คุณยายเฒ่าเขาเม้งเฮียงถึงอายุจะมาก แต่ฟังอะไรอะไรจดจำไว้ได้หมด ยกมือขึ้นไหว้ ร้อง อืม อืม จริงอย่างที่พระคุณเจ้าเทศนามานั้น อีฉันตกนรกในอกพิการทางใจเพราะเรื่องที่ไร้สาระทุกๆวันเจ้าค่ะ ถูกต้องจริงๆ แล้วพระธรรมอย่างที่พระคุณเจ้าเทศนาสอนให้มานั้นเป็นความจริง อีฉันได้ทดลองปฏิบัติมาหมดแล้ว ได้เคยออกบวชมาแล้วแต่ก็ล้มเหลวไปหมดเลย และอีฉันยังคิดเป็นห่วงสังคมมนุษย์ที่ล้มเหลวทางจิตใจแบบอย่างอีฉันนั้นยังมีอีกมากมาย ยังต้องการพระโพธิสัตว์มาโปรดชี้แนะเจ้าค่ะ สาธุ วันนี้ได้พบและฟังธรรมของพระอริยโพธิสัตว์ครูบาสมความตั้งใจได้ตามคำที่เคยอธิษฐานจิตไว้เมื่ออายุ 20 ปี วันนี้ส่งผลบุญให้ได้พบตอนแก่ชราภาพมีอายุ 100 ปีนี้เองแล สาธุ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำฟังแล้วมองด้วยญาณจักษุก็หนักใจเข้าตำราพวกศิษย์แก่วัดมากครูรู้ดีเกินกว่าครูสอนยากบางทีครูจะตายก่อนศิษย์รู้แจ้งในธรรม เวรกรรม คุณโยมเฒ่าจงฟังให้ดีจากนี้เป็นต้นไปขอให้อยู่ในกุฏินี้ไม่ต้องทำอะไรอะไรเลยให้มันวุ่นวายสับสนจิตใจเหมือนดังแต่ก่อนๆจงกวาดเรื่องต่างๆทิ้งไปจากจิตใจขอให้ยุติสิ้นสุดกันวันนี้ได้แล้วตัวเองถ้ายังช่วยตนเองไปไม่รอดได้แล้วจะคิดไปช่วยผู้อื่นๆเขาให้รอดได้อย่างไรกันเพิ่งมีสติคิดดู วันนี้มาถือศีลบวชจิตกันใหม่ถือศีลหุบปากนิ่งเงียบอย่าไปพูดกับใครๆอีกเลยยกเว้นพระภิกษุชอเจงผู้ช่วยดูแลคุณโยมเฒ่าเท่านั้นก่อน แยกธาตุการสวดมนต์ก็คือสมถะ แล้วจงฟังคาถาของฉันบทหนึ่งไว้ให้แม่นยำทีเดียวฉันจะเขียนเป็นหนังสือตัวโตๆให้อ่านได้ชัดเจนไว้บนฝาผนังห้องนี้ให้คุณโยมเฒ่าได้ท่องบนสวดมนต์ภาวนาไปในใจคือสวดออกเสียงเบาๆก็ได้ไม่ออกเสียงก็ได้เพราะว่าการสวดมนต์นั้นแยกธาตุดูแล้วก็คือการทำสมถะอย่างหนึ่งตรงที่จิตมาคลอเคลียเกาะไว้ในบทสวดมนต์นั้นก็เป็นกรรมวิธีเจริญสมถะอย่างหนึ่งได้เหมือนกันแลสาธุ ลัทธิเทวนิยมนิยมการสวดมนต์ พระบรมครูบาอาจารย์ท่านกล่าวสอนไว้ว่าการสวดมนต์นั้นถ้าเอามาแยกธาตุดูแล้วจะพบว่าปุถุชนคนโลกีถ้าสวดมนต์หรือฟังการสวดมนต์มักจะช่วยให้ผ่อนคลายความตึงเครียดทางอารมณ์ลงได้บ้างหรือพูดได้อีกแบบหนึ่งผู้ที่สวดมนต์ก็คือการได้ทำสมถะหรือการระบายอารมณ์ของอัตตาตัวตนที่เป็นพิษร้ายๆขับให้มันออกไปก็ได้ผลคือได้ความสบายใจเอาแค่ตรงนี้ให้ได้ก่อนก็ยังนับว่าดีลัทธิเทวนิยมหรือสิงกาต่างๆจึงยึดถือการสวดมนต์ท่องคาถาอาคมต่างๆทำพิธีกรรมให้คนฟังแล้วเกิดศรัทธาจิตคนมารวมกลุ่มสร้างกรรมดีได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้สติปัญญาธรรมชาติจักษุเท่าไรนัก คุณโยมเฒ่า วันนี้มีข้อสำคัญอยู่ตรงที่กำลังสวดมนต์ถ้าจิตคิดถึงเรื่องอะไรอะไรคิดถึงใครๆที่ไม่ชอบขี้หน้าหรือโกรธกันมาก่อนนั้นมีเคล็ดลับว่าจะต้องด่วนรีบแก้ไขทันทีด้วยการแผ่เมตตากรุณาจิตให้เขาไปก่อนคือได้แบ่งส่วนบุญกุศลอุทิศให้เขาไปทันทีทุกเรื่องไป อย่าขี้เหนียวบุญและหวงบุญแบบเดิมๆนะโยมต้องมุ่งแต่อภัยทานคือปล่อยวางทั้งปวงแล สาธุบุญคือเอาบุญต้องให้บุญนั้นเขาไปก่อนจึงจะได้บุญภายหลังส่วนทานคือให้ทานคือปล่อยวางทางจิตใจทานอิสระวิญญาณจิตใจสูงกว่าบุญมีใครสอนคุณโยมหรือยัง ผู้สรุปภาษาฟังง่ายๆก็คือให้สวดมนต์บทนี้ใช้ขับไล่พิษภัยของอัตตาตัวตนขับไล่ให้มันออกขับสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากจิตใจลงก่อนมีเหลือกรรมวิธีช่วยคุณโยมไม่อยู่ทางเดียวนี้เท่านั้นถ้าคุณโยมทำได้บ้างจะเกิดผลบุญแก่จิตใจมากคืออย่าหวงบุญอย่าขี้เหนียวบุญที่เคยทำไว้ก่อนๆแล้วต้องเป็นคนใจบุญแท้จริงตามคัมภีร์โพธิสัตว์ศีลสูตรสอนไว้ว่าให้บุญแจกทานแก่ศัตรูนั้นก็ทำได้จงเผยแผ่เมตตากรุณาจิตถึงมิตรและศัตรูให้เท่ากันได้นั่นคือโพธิจิตแล สาธุ พระมหาเมตตากรุณาโพธิจิตสูตรกล่าวสอนไว้ว่า เวรกรรมจะระงับได้ด้วยการไม่จองเวรกรรมนั้นการที่จะปฏิบัติได้จริงๆนั้นไม่ใช่ของง่ายๆนะโยมคือมันจะต้องฝืนใจทำฝืนจิตใจลงก่อนเราจะต้องให้เขาก่อนผูกมิตรไว้กับสรรพสัตว์ก่อนภายหลังสรรพสัตว์นั้นก็จะมาเป็นมิตรกับเราเองเราจะต้องยกโทษอภัยทานให้เขาก่อนพระอริยครูบาได้กล่าวสอนไว้ว่าจิตให้ทานจิตที่ให้ทานเขาก่อนดีกว่าสบายใจดีกว่าจิตที่คิดจะเอาเขาทางเดียวเพราะจิตที่คิดเอาเป็นอัตตาตัวตนเป็นโลกียธรรมส่วนจิตที่คิดให้ทานเข้าแนวการปล่อยวางความยึดถือลงได้บ้างเป็นจิตที่สูงเข้าแนวอนัตตาธรรมไปทางโลกุตระบ้างแล้วแล สาธุ ลูกประคำวัตถุมงคลอมตะ คุณโยมเฒ่าที่มือยังถือลูกประคำอยู่ก็ดีเหมือนกันจงนับลูกประคำนั้นไปเถิดสวดมนต์จบหนึ่งก็นับผ่านไปหนึ่งเม็ดเพื่อเป็นคะแนนกรรมวิธีโบราณที่บรมครูท่านฉลาดมากคือให้มือได้ทำงานร่วมกับจิตมือยังได้ทำบุญจิตกำหนดนับไปยังดีเสียกว่าเอามือไปทำบาปก่อเวรกรรมต่างๆคือพวกที่มืออยู่นิ่งไม่ได้นั่งนิ่งก็ลำบากใจ จึงหางานให้ทำเสียเลยเป็นบุญเกิดกุศลจิตไปด้วยเป็นสมถกรรมวิธีให้เปลี่ยนอารมณ์ย้ายจิตให้มาเกาะไว้ที่ลูกประคำจะได้หยุดเรื่องอื่นๆลงได้บ้างผ่อนคลายความตึงเครียดได้อย่างหนึ่งเป็นบรมธรรมที่ใช้มาหลายพันปีแล้ว แล้วอย่าเห็นว่าลูกประคำนั้นเป็นวัตถุแต่เป็นวัตถุที่โลกียปราชญ์ได้เคยใช้บริกรรมทางจิตให้จิตมาคลอเคลียเกาะเกี่ยวอาศัยเป็นสมถะให้เกิดผลเป็นสมาธิตามมาได้ดีเป็นวัตถุที่มีประวัติศาสตร์มีพลังงานทางจิตใจพวกลัทธิผีสางหรือเทวนิยมหรือสิงกาและพวกฤาษีโยคีเชนฮินดูในอินเดียและพวกเซียนในลัทธิเต๋าจีนก็นิยมใช้ลูกประคำมาก่อนพุทธกาลใช้มานานหลายพันปีแล้วเคารพนับถือเป็นวัตถุมงคลที่อมตะแลสาธุ บทสวดมนต์พระคาถามีดังนี้ ฉันไม่คิดเรื่องดีและจะไม่คิดเรื่องชั่วเป็นกรรมของสัตว์โลกปล่อยมันไปแลฉันจะสำนึกบาปขอขมากรรมแห่งอดีตทั้งปวงจะไม่ทำบาปก่อเวรกรรมนั้นอีกแล ฉันจะไม่คิดเรื่องบุญและเรื่องบาปจะปล่อยไปตามกรรมของสัตว์โลกไปแล ฉันจะกวาดทิ้งบุญและให้ออกจากจิตใจไป มีวิญญาณอิสระจิตว่างแล ฉันจะขออยู่ในสภาวะที่พ้นบุญพ้นบาปจิตว่างสงบเย็นเบากายใจดีมากแล ฉันขออาศัยช่องว่างว่างดุจอวกาศหยุดพักความคิดปรุงแต่งโลกียรมณ์แล พบประตูโลกุตระสุญญตานิพพานอาณาจักรแห่งความว่างเป็นเอกจิตชนะเวรภัยแลสาธุ คุณโยมเฒ่าโค้เม้งเฮียงได้เคยมีชื่อเสียงมากมายในการจู้จี้ขี้บ่นด่าคนได้ทั้งเมืองที่ไม่มีใครโกรธเพราะเขารู้ว่าเป็นคนมีจิตวุ่นมีโรคร้อนวิชาตามประสาของคนแก่ชราภาพจึงยกโทษให้แกก็สิ้นเรื่องไปเอ่ยกุศลผลบุญที่ได้เคยร่วมอุทิศกายใจช่วยทางวัดจัดพิมพ์หนังสือธรรมทานตอนวัยสาวผลบุญนั้นมาช่วยทันตอนวัยแก่ชราภาพพอหมดจากบาปกรรมเก่าๆแล้วกรรมใหม่บุญทานนั้นก็ส่งผลมาช่วยให้ได้มีโอกาสพบสโลกธรรมะเป็นคาถาที่มีพลังงานแรงบันดาลใจดีมากเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะแก่ชีวิตได้เตือนสติที่ดีมากและยังได้พบพระอริยครูที่มีโพธิจิตช่วยชี้แนะบอกทางอริยมรรคให้รู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจมีความสงบเย็นว่างกายใจจิตสว่างไสวด้วยสติปัญญาธรรมชาติจักษุ ช่างประทับจิตติดวิญญาณเมื่อจวนจวนจะจากโลกนี้เองแลสาธุ คุณยายเฒ่าได้พูดอีกว่าในชีวิตได้เคยทำบุญแทบทุกอย่างมาแล้วแต่ไม่ค่อยจะได้ผลแก่จิตใจไม่ได้ให้ความสุขสงบเย็นว่างเบากายใจเท่าไรนักเลยแต่วันนี้พอมาได้เพ่งขันธ์ห้าของตนเองว่าว่างไม่มีตัวตนที่ยืนโรงได้ตลอดไปเป็นอนัตตาได้เห็นธรรมอย่างนี้ได้สวดมนต์ท่องสโลกคติธรรมบทนี้เข้าทีไรจิตเกิดความปิติสุขใจทันทีปล่อยวางทางอารมณ์ได้ทันที ยิ่งสวดมนต์หลายๆวันเข้าปากที่ชอบพูดตำหนิติเตียนคนมันก็จะหยุดนิ่งได้ เมื่อการพูดกับคนนิสัยที่จู้จี้ขี้บ่นคนและชอบด่าคนที่ทำผิดใจก็ค่อยๆหายดับไปเองสัญญาแห่งความจำได้สัญญาที่หมายรู้ในเรื่องวิตกและวิจารณ์ที่ไม่ดีต่างๆเรื่องโลภะโทสะโมหะต่างๆก็ดับหายว่างตามไปด้วย ด้วยอำนาจบารมีธรรมพระสูตรที่สอนให้เห็นว่าขันธ์ห้าว่างทุกทั้งปวงจะดับหมดสาธุ ข่าวนี้ได้เล่าลือไปถึงหูของพวกลูกหลานหลานเหลนเหลนต่างๆเขาก็ยกพวกเฮโลกันมาวัดว่าคนที่ได้ธรรมจักษุเข้าถึงสุญญตาคือโลกุตตรธรรมอยู่ในอาณาจักรแห่งความว่างได้จริงหรือมันก็แปลกใจพิลึกกึกกือกันซีบ้างก็จะเตรียมคำถามให้คุณยายทวดช่วยดูหมอหาโชคดีดูดวงชะตาให้ทีบ้างก็จะขอให้พรมน้ำมนต์มีโชคลาภหวังรวยกันคราวนี้เองละว่าไปทางโน้นกันเลย คุณยายเฒ่าเขาเม้งเฮียงพอได้เห็นพวกลูกหลานเหลนๆเขาเฮโลกันมากราบไหว้ถามซอกถามแทรกจบไม่ลงคุณยายเฒ่าได้แต่ยกมือขึ้นแล้วโบกปัดให้ไปไปไล่พวกเขาให้กลับบ้านไปเถิดท่านไม่พูดจาตอบคำถามเลยมีแต่โบกมือกูไม่เอากับพวกมึงอีกแล้วโว้ยกูหมดเวรการทีแล้วโว้ย เข้ารูปฌานหนึ่งหรือปฐมฌานเข้ารูปฌานสองหรือทุติยฌาน คุณยายเฒ่าโค้เม้งเฮียงอีกสักครู่ท่านก็ยิ้มยิ้มเป็นการตอบบอกลากันเลยยกมือไหว้แล้วท่านก็หลับตานั่งนิ่งกำหนดจิตติดตามที่ลมหายใจเข้าและติดตามปล่อยลมหายใจออกเป็นสมถวิธีก่อนคือให้จิตคลอเคลียอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นสมถะอย่างหนึ่งทำไปนานๆแล้วสมาธิจะตามมาเอง ถัดไปเข้าสู่การเจริญอานาปานสติภาวนาจนจิตดิ่ง ดิ่งเป็นเอก เอกัตตาคือถึงภาวะอย่างนี้ได้จะดับวิตกดับวิตกความคิดที่ห่วงใยพัวพันจนเป็นทุกข์วิตกกังวลใจพวกลูกหลานเหลนต่างๆก็ดับวูบลงไปได้มากและยังดับการวิจารณ์ในการชอบตำหนิติชมเรื่องผู้อื่นๆต่างๆดับหายวูบไปเลยจิตดิ่งสงบนิ่งอยู่ในองค์ฌานอย่างนี้ได้เป็นวันๆจนพวกที่จะคอยหาหมอดูทนคอยคอยอยู่ไม่ได้ก็ต้องกลับบ้านไปเองเพราะคุณยายเฒ่าได้ดับวิตกลงได้แล้วจึงเข้ารูปฌานหนึ่งหรือปฐมฌานและยังดับวิจารได้อีกจึงเข้ารูปฌานสองหรือทุติยฌานได้อีก นั่งนิ่งเป็นสุขกายเบาใจดีมากแล สาธุ มีมรณญาณรู้ว่าอีก7 วันจะตาย ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำได้เข้ามาเยี่ยมเพื่อที่จะสอบดูอารมณ์กรรมฐานของคุณยายเฒ่าโค้เม้งเฮียงว่ามีสติปัญญาธรรมชาติจักสุไปถึงไหนแล้วคุณยายเฒ่าพอดีได้ออกจากการเจริญรูปฌานหนึ่งและรูปฌานสองพอได้เห็นท่านอาจารย์มาเยี่ยมก็ดีใจมากรีบกราบไหว้ท่านครูบาอาจารย์ทันทีแล้วได้บอกกับท่านอาจารย์อีกว่าอีฉันมีมรณญาณรู้ว่าอีก7 วันจะละสังขารชีวิตตายจากโลกนี้ไป ส่วนกิเลสนั้นยังดับไม่หมดแต่เหลือน้อยแล้วขอให้พระคุณเจ้าช่วยเทศนาชี้แนะหลักธรรมกรรมวิธีตายขอให้ตายอย่างมีสติปัญญาธรรมชาติจักสุให้ชนกกรรมคือกรรมที่จะนำวิญญาณไปเกิดในชาติใหม่ขอให้ไปทางที่ดีไปทางที่สูงก่อนจะเป็นพระคุณอย่างสูงสุดในชีวิตร่วม100 ปีมานี้ แล้วต้องขออภัยโทษขอขมากรรมว่าชาตินี้อีฉันชื่อโคเม้งเฮียงไม่อาจที่จะตอบแทนบุญคุณบูชาพระคุณอย่างสูงสุดนี้ในชาตินี้ได้ทันขอเอาไว้ในชาติหน้าๆก่อนเถิดเจ้าค่ะ แล้วขอพระเมตตากรุณาจิตพระคุณเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตด้วยเจ้าค่ะช่วยบอกสอนธรรมะก่อนวันตายด้วยเจ้าค่ะชาติหน้าๆค่อยตอบแทนบูชาพระคุณท่านได้เจ้าค่ะ โอ สาธุอีฉันได้เคยอธิษฐานจิตเมื่อวัยสาวมีอายุ20 ปีว่า ขอให้ได้พบพระอริยครูบาสอนอริยมรรคให้จนได้ความรู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจตอนวัยชราภาพก่อนตายเป็นความจริง วันนี้มีอายุ100 ปีก็ได้พบพระอริยะเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์แล้วค่ะสาธุ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำบอกว่าสาธุคุณโยมเฒ่าโค้เม้งเฮียง ได้เจริญสมถะเกิดผลได้สมาธิแล้วยังได้ดับวิตกดับวิตกในจิตใจลงได้ก็ได้รูปฌานหนึ่งหรือปฐมฌานแล้วยังดับวิจารดับวิจารในจิตใจได้อีกแปลว่าได้รูปฌานสองหรือทุติยฌานได้แล้ว จงรักษาอารมณ์ธรรมอย่างนี้ไว้ให้ดีเหมือนดังเราได้รู้หนทางรู้แผนที่การเดินทางไกลๆจะไม่หลงทางง่ายๆนัก เอาละจงพักผ่อนกายใจให้สงบสุขในอาณาจักรแห่งความว่างสุญญตาวิหารธรรมไปก่อนวันพรุ่งนี้ฉันจะมาสอบอารมณ์วิปัสสนาปัญญาธรรมชาติจักษุแล้วจะเทศนาธรรมที่คุณโยมเฒ่าโค้เม้งเฮียงต้องการจะละสังขารชีวิตตายได้ตามที่ต้องการอีกด้วยแลสาธุ ภิกษุชอเจงผู้เรียบเรียงเก็บเรื่องไว้สมัยแผ่นดินราชวงศ์ถัง จบบทที่10